ผมว่าตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็น Keyboard ที่ดูสวยและอลังการที่สุดจากเครือ Tt แล้วนะ ในมืออิงก็คือ Thermaltake Tt Premium Level ยี่สิบ Titanium Edition นะครับ เพราะว่าคำว่า Titanium Edition นี่แหละเขาให้ความรู้สึก texture ด้านบนคล้ายๆกับ Titanium เลยนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาอย่างลงตัวเน้นทั้งเรื่องความเรียบหรู และก็ความอลังการของพวกไฟ RGB บวกกับสวิตช์คุณภาพจากทาง Cherry MX ที่ผลิตในประเทศเยอรมนี เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่าฮะ เปิดมาแว็บแรกเนี่ยเอาตรงมันก็ดูอลังเลยนะครับ เพราะว่าไฟ RGB อะไรต่างๆเนี่ยจัดมาให้เต็มถ้าคุณดูรอบๆของตัวมันอีกเนี่ยในที่มืดคุณจะเห็นว่าไฟ RGB เนี่ยส่องเป็น ambient light ให้รอบโต๊ะของคุณได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันติดอยู่อย่างหนึ่งคุณดูขนาดสิฮะ ขนาดนี้มันใหญ่เอาประมาณแบบเกือบเกือบเท่า ไอ บี เอ็ม Model M Keyboard ยุค แปดสิบ เก้าสิบ เลยก็ว่าได้ ผมว่ามันเทอะทะไปหน่อยนะครับ โดยที่ dimension ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสองมิลลิเมตรคูณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า และก็คูณ สี่สิบสามจุดเก้ามิลลิเมตรก็ถือเป็น Keyboard full size ที่ใหญ่เกินตัวอยู่พอสมควรนะครับ กับ layout Mechanical Keys ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ปุ่มของเขาเนี่ย สีด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสีไทเทเนียมนะครับ ซึ่งถ้าพูดภาษาไทยผมว่ามันดูออกในโทนสีเทาควันบุหรี่นะครับ แล้วก็ texture เนี่ยมันจะดูเหมือนสากๆแต่ว่าจับจริงๆแล้วมันลื่นนะฮะ ก็เป็น texture ที่ดีเพราะว่าเวลาคุณจับเนี่ยมันไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายแน่นอน แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายแน่นอนครับ ทางด้าน Layout ของเขาเนี่ยเป็น Layout หนึ่งร้อยสี่ ปุ่ม ANSI มาตรฐานที่คนไทยคุ้นชินกันเป็นอย่างดีนะครับ แถว bottom row ด้านล่างเนี่ยเป็นแถว standard ด้วยนั่นหมายความว่าคุณสามารถเปลี่ยน keycaps ได้โดยง่ายไม่ต้องไปเลือกมากเหมือน gen ที่แล้วที่บางตัวที่เขาเป็นแบบปุ่มขนาดไม่เท่ากัน ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าแถวล่างมันเท่ากันหมด สวิตช์ที่ใช้นี้จะเป็น Cherry MX Speed นะครับ เป็น Housing แบบใส เพราะฉะนั้นไฟ RGB จะส่องผ่านได้อย่างสวยงามนะครับ ตัว stem เป็นสีเทา เพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีค่า actuation point หรือว่าระยะการกดลงไปแล้วมัน register เนี่ยที่ หนึ่งจุดสองมิลลิเมตรนะครับ ถือว่าตื้นกว่าพวกสวิตช์ทั่วๆไปจากทาง Cherry MX เพราะว่าตัวนี้ตามชื่อเขาเลย Speed ตอบสนองเร็ว เพราะฉะนั้นมันก็ต้องตื้นนะครับ แล้วก็แรงกดจะอยู่ที่ราวสี่สิบห้าเซนตินิวตันเป็นสวิตช์แบบ linear นะครับ เอาตรงๆนะสวิตช์แบบนี้มันจะเหมาะกับคนที่เป็นเกมเมอร์ที่ชอบแบบทำการ double tap เร็วๆ หรือว่ามีการตอบสนองแบบของ Keyboard เร็วๆอ่ะไม่ต้องการพวกสวิตช์สองจังหวะ ตัวนี้จะเป็นคำตอบให้คุณได้อย่างดีเลย ตัว Keycaps เองนะครับ ก็จะเป็น Keycaps มาตรฐานทั่วไปเลยก็คือเป็น เอ บี เอส ทำการ Laser Etch จากสีดำของเขานะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ แสงที่ลอดเนี่ยมันจะลอดมาเฉพาะในส่วนของแถวบน เพราะฉะนั้นตัวหนังสือไทยแถวล่างมันจะไม่ลอดออกมาสักเท่าไหร่ ส่วนของ stem ในตัว Keycap แถวยาวเนี่ยก็จะเป็น stem ของ Cherry M X มาตรฐานเลย ไม่มีลวดแบบ Costa Stabilizer แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นคุณสามารถหา Keycap มาเปลี่ยนได้โดยง่าย และติดตั้งได้ง่ายด้วยอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ ก็แค่วางมันลงไปแล้วก็กดเป็นอันจบแหละ Multimedia Key แล้วก็การปรับอื่นๆตัวนี้ทำได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Game Mode ก็สามารถกดแยกได้ไม่ต้องใช้ปุ่ม เอฟ เอ็น การปรับไฟนะครับ แล้วก็ Windows Key ตรงนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะฮะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ครบเหมือนกันนะครับ Multimedia Key Play Pause Forward Stop อะไรก็อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ปุ่ม Mute นะครับ แยกออกมาเช่นกัน ส่วน Looking ก็เอาไว้ปรับ Volume Control นะครับ มันจะเป็น feeling แบบกึกๆนะ ไม่ใช่ feeling แบบเหมือนแบบลื่นๆนะ ลองดูดีๆเหมือน scroll mouse ของคุณอะลองเลื่อนๆกันดูอย่างที่เห็นนะฮะ ซึ่ง หนึ่ง จังหวะเนี่ยก็เท่ากับการลดเสียง สอง เบอร์ ทางด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามีช่อง ยู เอส บี สอง กับช่อง สามจุดห้า หูฟังเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ pass through ซึ่งคุณจะต้องเอาไปต่อกับเมนบอร์ดหรือว่าโน้ตบุ๊กของคุณนั่นเอง สายเนี่ยมันจะเป็นสายถักอย่างหนาเลยนะครับ ความยาว หนึ่งจุดแปด เมตร เพราะฉะนั้นเรื่องความทนทานเนี่ยไม่เป็นสองรองใคร แล้วก็เวลาถูๆกับโต๊ะเนี่ยก็ไม่หนืดด้วยเช่นกัน ด้านล่างของ Keyboard เนี่ยมันก็เรียบๆเลยนะครับ มี rubber feet ด้านล่าง สาม จุด แล้วก็ด้านบนอีก สอง จุดนะครับ ถ้าไม่อยากใช้ rubber feet แล้วก็อยากปรับระดับ Keyboard ให้มันชันขึ้น ก็จะมีมาให้ สอง ระดับนะฮะ ก็คือระดับที่ หนึ่ง ตรงนี้เลย แล้วก็ระดับที่ สอง ตามนี้ครับ ซอฟต์แวร์ตัวที่ใช้ตัวนี้มันจะชื่อว่า T T iTake นะ T A K E หรือว่า Take วะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่ามันเป็นโปรแกรมใหม่เลยนะครับ ไม่ได้ใช้ร่วมกับ Tt Esport ตัวก่อน เข้ามาเนี่ยมันจะมี Keyboard ขึ้นมาให้เห็นเลย เสียบง่ายๆ ก็ detect ทันทีนะครับ โปรไฟล์ยังคงปรับโปรไฟล์ได้หลากหลายเหมือนเดิมนะครับ มีทั้งหมด หก โปรไฟล์ ตั้ง macro ก็ตั้งได้ผ่านตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณสามารถ record อะไรต่างๆได้เองเหมือน Keyboard ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อน ไม่ได้มี macro key แยกมาแต่อย่างใดนะครับ โหมดที่ สอง เลยก็คือโหมด Lighting นะครับ Lighting เนี่ยมีมาให้เยอะและวิธีการดูเนี่ยมันง่ายๆนะครับ คุณไม่ต้องดูที่ Keyboard ดูตรงนี้มันก็แสดงให้คุณเห็นทุกอย่างแล้วนะครับ อยู่ในโหมด Wave ที่ผมแสดงตรงนี้ มันจะเป็นโหมดที่อลังการที่สุดนะครับ หรือว่าถ้าคุณจะปรับเป็น Static คุณก็สามารถเปลี่ยนได้ทุกจุดเลยนะครับพวกนี้ไล่เปลี่ยนไปอยากได้สีไหนนะฮะ Single หรือว่า Customize คุณก็ปรับได้หมด โซนจะเป็นโซนไหน ความสว่างเนี่ยลองดูสิปรับได้แบบนี้ประมาณระดับประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่แบบปรับอิสระนะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ถัดมา ลองดูโหมดอื่นกันบ้างนะครับ Pulse อะไรอย่างนี้ เราก็สามารถปรับสีเป็น Random Color ก็ได้ ตัวที่ไม่ต้องให้ตรงนี้มันโชว์นะครับ เสร็จแล้วกด Apply ไป มันก็จะวิ่งตามที่เห็นละนะครับ ลองอื่นๆ โหมด Wave ครับอ่ะเอาเป็นว่าสวยๆ หรือว่าอลังแค่ไหนก็ลองดูใน Insert เอาแล้วกัน มาลองในส่วนของ rollover และ anti ghosting กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลย W D เลี้ยวขวา E เก็บของสามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ rollover ผ่านไปนะฮะ มาดูกันบ้างว่ากดหลายๆ คีย์พร้อมกันเนี่ยทำได้สักกี่คีย์ผมมี สิบ นิ้วก็คงได้สักเท่านั้นนะฮะ อ่าอันนี้ สิบ นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพยายามกดอีกสัก สอง อัน สิบสอง ก็ยังได้อยู่นะครับลาวลงมาด้านล่างก็ยังได้อยู่อ่าอันนี้ไม่ปัญหานะครับ ไม่ว่าคุณจะกดกี่ปุ่มบน layer เดียวกันก็ได้เหมือนกัน มาลองกดและปล่อยเร็วๆดูซิมีหลอนไหม ติดหมดและปล่อยหมดนะครับ ไม่มีค้างไม่มีหลอนแต่อย่างใด ถือว่าโอเคผ่านทุก test ฮะ มาลอง feel การพิมพ์กันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Switch Cherry M X Speed นะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ เสียงเนี่ยที่ได้ยินจะเป็นเสียง bottom out ระหว่างตัว keycap กับหัวสวิตช์นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเสียงคลิกนะ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะครับ โดยรวมแล้วเสียงก็ถือว่าไม่ดังจนน่ารำคาญ แต่ก็มีมาพอหอมปากหอมคอแล้วกัน feeling การกดก็ยังคงตื้นตามแบบฉบับของ Cherry M X Speed นะครับ ถ้าคุณเป็นคนพิมพ์งานเนี่ยอาจจะรำคาญนิดนึงเพราะว่ามันจะเมื่อยมือนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นเกมเมอร์เนี่ยผมการันตีว่าคุณน่าจะชอบแน่นอน ราคาของเจ้า Keyboard ตัวนี้อยู่ราว ห้าพัน ต้นๆนะครับ ถามว่าราคามันสูงไหม มันก็สูงนะ เพราะว่าอุปกรณ์แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยผมถือว่ามันจัดเต็มมากนะครับ นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงพวก voice control ที่เอาจริงผมก็คงไม่ได้ใช้นะครับ แต่เขาก็มีมาให้เนาะจะซอฟต์แวร์ควบคุมผ่านมือถือเขาก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ อื่นๆนะฮะดีไซน์ตัวนี้ผมว่ามันลงตัวนะ ระหว่างความดุดันและความเรียบหรูเขาให้มาครบเลย เพราะว่า plate ด้านบนเป็นสไตล์แบบสีไทเทเนียม แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี รอบๆเกมเมอร์น่าจะชอบ สาย modern ก็น่าจะชอบนะครับ อื่นๆก็ไม่รู้จะติอะไรแล้วเนาะ เพราะเขาให้มาครบจริงๆ พวก multimedia key อะไรต่างๆ แยกมา หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ผมได้ดูเมื่อกี้ ถ้าคุณไม่อยากใช้ คุณก็ยังคงสามารถปรับแบบ on the fly บน Keyboard ได้ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ จะมีข้อติอยู่ข้อเดียวเลยนะ ขนาดเนี่ยผมว่ามันจะใหญ่ไปสักหน่อย